สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกับแม่อิ๋วอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อิ๋วพามาดูไม้มงคลสองชนิด ต้นแรกนี้ชื่อว่าว่านเสน่ห์จันทร์ดำค่ะ เป็นว่านด้านป้องกันภัยอันตรายจากเวทมนต์ดำ จัดเป็นประเภทไม้ประดับแล้วก็ไม้มงคล เป็นว่านมหาเสน่ห์ เชื่อว่าบ้านใดปลูกไว้ จะแคล้วคลาดจากเวทมนต์ดำ แล้วก็สิ่งอัปมงคลต่างๆ ที่จะเข้ามากล้ำกลายแผ้วพานไม่ได้เลยค่ะ ทำให้ครอบครัวมีความสุข มีลักษณะก้านใบที่ยาว ก้านใบจะออกเป็นสีดำ ลักษณะใบโคนใบจะหยักเหมือนรูปหัวใจ ปลายใบแหลม โคนใบหยักเป็นรูปหัวใจนะคะ แล้วก็ก้านใบจะเป็นสีดำ สำหรับใบอ่อนนี้ ใบยังเป็นสีเขียวนะคะ ใบแก่เขาจะมีออกเป็นสีดำ เชื่อว่าเป็นว่านที่ป้องกันอันตรายจากเวทมนต์ได้ เป็นความเชื่อนะคะ ปลูกไว้ทำให้ครอบครัวมีความสุข ชอบแดดรำไรนะคะ ค่อนข้างจะหายากนะคะ ว่านเสน่ห์จันทร์ดำ ต่อไปแม่อิ๋วก็จะพาไปดูต้นนางกวัก จัดเป็นไม้ล้มลุก มีหัวอยู่ใต้ดิน มีลักษณะใบคล้ายใบโพธิ์ ปลายใบเรียวแหลม โคนใบเป็นรูปหัวใจเช่นเดียวกันค่ะ ผิวใบด้านบนเป็นมันสีเขียวเข้ม มีร่องตื้นๆตามเส้นใบ ดอกออกเป็นช่อตามกาบใบ มีปลีและใบประดับสีเขียวอ่อน จัดเป็นไม้มงคลที่คนโบราณเชื่อว่า จะช่วยนำเงินนำทองเข้ามาให้เจ้าของบ้าน แล้วก็ผู้พักอาศัย บ้านใดปลูกไว้ จะเหมือนมีนางกวักกวักเงินกวักทอง กวักสิ่งดีๆเข้ามาสู่บ้าน โชคลาภมาไม่ขาดสาย ทำมาค้าขายก็เจริญรุ่งเรือง ส่วนใหญ่แล้วนิยมปลูกนางกวักไว้ติดสวน หรือว่าไว้บริเวณหน้าบ้าน เพื่อความเป็นสิริมงคล โดยเฉพาะหน้าร้านค้า สังเกตดูจะพบว่ามีต้นนางกวักปลูกกันหลายร้านเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้แล้วยังจะช่วยให้บริเวณบ้านของเรามีความสวยงาม ไม้มงคลนอกจากความเป็นมงคลแล้ว เขายังทำให้บ้านดูร่มรื่นเย็นสบายตานะคะ เกิดความสุขกับผู้ปลูก อันนี้ก้านใบจะยาวเหมือนกันค่ะ แต่เป็นสีเขียว ลักษณะของใบคล้ายใบโพธิ์ พบเห็นกันทั่วไปนะคะสำหรับว่านนางกวัก วันนี้แม่อิ๋วก็พามาดูต้นเสน่ห์จันทร์ดำแล้วก็ต้นนางกวักนะคะ เป็นไม้มงคลแล้วก็ไม้ประดับ แล้วพบกับแม่อิ๋วใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บายค่ะ